ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุภุสุคนนะครับ วันนี้ก็ พาพี่พาน้องมาชมนะครับมาชมรถเกี่ยวข้าวพี่น้อง รถเกี่ยวข้าว เนาะ เคยไปยืนอยู่เบิ่งอยู่แต่ทางข้างมันนะครับ ว่ามันเกี่ยวแบบใดนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งเทิงอากาศเลยนะครับเบิ่งเทิงอากาศ เบิ่งภาพมุมสูงนะครับมุมสูงว่ามันเป็นลักษณะใด เนาะแต่ก็บ่เข้าไปใกล้เขาเจ้าดอกนะครับ ว่าช่วงเดินทางไปบัก สองสามร้อยเมตรนะครับ สองสามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรนะครับส่วนสิไปฮอด นะครับก็เลยอยู่ห่างๆ นะครับก็สิ ไถวนนะครับไถวน ก็ เกี่ยววนนะครับเกี่ยววน เกี่ยววนเป็นแบบมีถังนะครับ ถังรอง นะครับบ่ได้ใส่ถุงนะครับใส่ถังรองเพิ่นอุ้มนะครับอุ้ม ถังอุ้ม นะครับ เต็มถังแล้วจึงจะไปใส่รถนะครับปูนรถจอดอยู่ไกลเห็นบ่ แต่ว่างานนี่ผลผลิตบ่บ่ดีปานใดนะครับงานนี่ เป็นรูปว่าผักคันจองหลาย เขียวๆมันผักคันจองนี่พี่น้อง เขียวๆนั่น ว่ามันเข้าเด้อน่ะ นะครับงานนี่ผล ผลผลิตบ่ดีนะครับงานนี่ผลผลิตบ่ดีมีตั้งแต่ผักคันจอง นะครับผักคันจองเต็มอยู่ รถจอดท่าเอาข้าวเปลือกก็จนเมื่อยนะครับ เพราะว่ามันบ่เต็มอุ้มบางเที่ย <laughs> ครับก็สิเป็นจั่งซี้นะครับเนี่ยเห็นบ่ แล่นวนไปเรื่อยวนไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆกินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือรถเกี่ยวข้าวนะครับก็มีเหี่ยมีเหี่ยแหน่นะครับ บางคันบ่แน่ล่ะนะครับบางคันหลายนะครับ แต่ก็ถามว่า มันดีกว่าคนเกี่ยวบ่ มันบ่ได้ดีเท่าคนเกี่ยวแต่มันประหยัดกว่าคนเกี่ยว นะครับมื้อเดียวเราสามารถที่จะเกี่ยวแล้วเลย ถ้าใช้คนเกี่ยวใช้หลายมื้อ นะครับหลายมื้อค่าแรงขั้นต่ำมื้อเท่าใด มื้อสามร้อย สามร้อยกว่าบาท เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเขาอีก นะครับเราเลี้ยงเขาเขาบ่ดีเขา เขาจ่มอีกนะครับยามมื้อแลงก็ต้องมี มีเหล้า นะครับมีเหล้าแถมอีก เนาะ คำว่าซั่นมื้อรุ่นก็ออดๆแอดๆละบ่อยากมาเกี่ยวให้เรานะครับเกี่ยวแล้วแล้วบัดนี้ตากมันแห้งมัด มัดก็สิไปขนอีก ขนไปสู่ได้สีนะครับ มันช้านะครับ ซุมื้อนี้เขาเฮ็ด เกี่ยวแล้วก็ขึ้นรถขึ้นรถก็แล่นหาหาเก๊กเลยนะครับหาร้านซื้อเลย สบายนะครับเขาสิหักเท่าใดก็เรื่องของเขานะครับสิบสามความชื้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาหักไป เขาก็รับเงินสดมาแค่นั้นเองนะครับซุมื้อนี้ง่ายๆเก๊กเขาสิไปตากเอา นะครับส่วน เอาไว้ถ้ากินเขาก็ตากเอง ก็มีแค่นั้น นะครับส่วนไว้ถ้ากินก็เอาไว้ใส่ถุงไว้ตาก ตากสองแดดสามแดดก็เจ็บ นะส่วนไปขายกันนะขึ้นรถไปเลยนะรถมาถ่าแล้ว นะครับ เช็คเขาสิตีเอาดอกนะครับซื้อ แปดบาท กองใส่กันน้ำกันแหละครับสิบบาทพี่น้อง เขาบ่ได้ไปกองคนละหม่องดอกนะครับเขาซื้อเฮา ว่าซื้อๆเด่น นะครับนี่คือการค้าการขายนะครับสั่นเจ๊กเขาบ่รวยพี่น้อง เจ็ดบาท แปดบาทก็ไปกองใส่สิบบาท น้ำกันนั่นแหละ น้ำตากน้ำกันนั่นแหละ เอาไปสีน้ำกันนั่นแหละนะครับ แยกแต่ว่าข้าวเจ้าข้าวเหนียวมาซื้อ นะครับนี่คือภาพมุมสูงนะครับภาพมุมสูงการ การเกี่ยวข้าวนะครับของรถเกี่ยวนะครับของรถเกี่ยว ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับเครื่องช่วงฤดูเก็บเกี่ยว เนี่ยรถเกี่ยวเนี่ยมาแล่นน้ำขี้ตมเนาะมันคันถือๆเลยพี่น้อง รุ่นนี้คันเลยเป็นบักสองล้านเลย แล่นนั่น เกี่ยวขี้ตมอ้อมอ้อมเงี้ย ปีหนึ่งเปลี่ยนแท็กเทื่อหนึ่ง นะครับพอมันบ่คือแมคโครแล้วแมคโครเนี่ย มันบ่ค่อยได้ย่างดูนะครับจอดอยู่กับที่แล้วก็ขวดหน้าขวดหลัง อวยหน้าอวยหลังซื่อๆนะครับอันนี้แล่นอ้อมนะครับ งานหนึ่งแล่นจะไปจักรอบ สิ้นปีมาก็เปลี่ยนแท็กเปลี่ยนหยังการบำรุงรักษาสูงนะครับรถเกี่ยว เอารายละเจ็ดร้อยแปดร้อยละ ก็ก็พอใจนะครับพอใจเขาอยู่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ สวัสดีครับ